อ่าโอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีของทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้ก็มีอีเวนต์อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับมีจี้ใหม่เข้ามานะเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับจี้ใหม่นะผมว่าหลายคนน่าจะเห็นไปแล้วแหละนะ skill อย่างระยำเลยนะครับตัวนี้ดาร์กถุงเงินลึกลับนะครับ skill ก็มีเมื่อเริ่มเกมเพิ่ม หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ Marble ที่มีคือ skill ตั้งแต่แบบ สมัยพระเจ้าเห่าอะครับ โอ้มันยังให้มาในยุคนี้อีกนะ และ skill ที่สองก็มีเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นข้ามบรรทางจากนั้นย้ายไปยังพื้นที่ว่างใกล้สุดในแถวนะก็เหมือนยกเว้นข้ามบรรทางทั่วไปนั่นแหละ แต่มันพิเศษตรงที่มันจะมีรับ marble ด้วยนะครับสามเท่าของเงินเดือนจำกัดสองครั้งนะก็คือยกเว้นและได้รับเงินเดือน เออ skill ก็มีแค่นี้เลยเลื่อนสุดแล้วนะครับเนี่ย สุดแล้วสอง skill แถมเป็นสอง skill ที่แบบประโยชน์น้อยมากๆเลยนะครับสำหรับจี้ตัวนี้นะครับก็ไปอยู่ tier เดียวกันกับไอ้หอกหักอีเวนต์ก่อนๆเลยนะครับก็อันไหนวะนี่ ตัวนี้นะครับอยู่ด้วยกันเลย skill คือพึ่งพาอะไรไม่ได้เลยทำมาก็เหมือนเสียเพชรฟรีโอ้โหอย่าไปหาทำกันนะ skill คือประโยชน์น้อยมากๆนะมีแค่การตายแค่นั้นเองนะครับการตายก็ไปอาศัยอย่างอื่นดีกว่านะครับอย่างพวกแบบจรวดพวกฉลามอะไรพวกเนี้ยบอร์ดเพชรนะครับได้ skill ที่ดีกว่านะอันนี้ก็ข้ามๆไปนะครับเวรกรรมเอ้ยในยุคนี้ยังมีจี้ skill แบบนี้ไม่ทำอยู่นะผมนี่ละอายจริงๆโธ่มาสลับอีเวนต์นะครับจี้ใหม่วัตถุดิบคือหกชิ้นนะครับทำ dark ด้วยนะผมบอกได้เลยว่าแพงจัดๆอย่าไปหาทำนะครับย้ำกี่รอบแล้วเนี่ยนะไม่ต้องไปทำนะครับตัวใหม่ไร้สาระมากจี้อ่ะต่อมาเป็นจี้เล่หลังนะครับก็มีไอ้เครื่องบินนี่นะครับถามว่ามันดีไหมมันก็ skill มันพอใช้ได้นะแต่ว่าไม่รู้จะเอาไปเล่นกับอะไรเดนะครับมัน combo กับการ์ดไม่ค่อยจะได้นะสำหรับตัวนี้นะครับมีการตายมีเนรเทศแล้วก็มีกลับเมืองตัวเองนะครับตกเมืองตัวเองและกลับเมืองตัวเองนะเพราะฉะนั้นคุณต้องมีสองเมืองนะถ้าจะใช้จี้นี้นะก็เป็นจี้ที่ใช้ยากแล้วก็ combo ยากตัวนี้ก็ข้ามๆไปก่อนนะไม่รู้จะไปเล่นกับอะไรนะต่อมาก็เป็นอุปกรณ์เขียนแบบเรือลาดตระเวนกัปตันอวกาศมาแล้วนะแปลนชื่อโคตรยาวของเรานะอันนี้ก็รู้ๆกันดีทำอะไรได้นะก็มีแปลนสร้างสามหลังนะมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะเวอร์ชัน dark เนี่ยจะให้มา หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ให้โอลิมปิกมานะครับอันนี้ก็เป็นแปลนโอลิมปิกป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายหนึ่งในแปลนที่ดีที่สุดนะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีแปลนดีๆเล่นนะครับสำหรับตัวที่ไม่มีล้างพื้นที่หรือบ้านไม่แพงเนี่ยปิดตัวนี้ไปก็ค่อนข้างได้ใช้นะครับมันเป็น skill ที่ดีนะจัดเซตได้ง่ายนะผมว่าตัวที่ผมนึกออกที่จะเอาไปใช้นะก็จะเป็นพวกแบบชาชานะชาชาใช้ตัวนี้นะแล้วก็พวกโดยอนแบ็คฮอลัสอะไรเงี้ยก็ได้ใช้นะครับมีโอลิมปิกล้างพื้นที่นะครับช่วยให้เล่นได้ง่ายขึ้นเอออะไรเงี้ยนะครับตัวตัวที่ไม่ใช้แปลนแล้วไม่มีโอลิมปิกเล่นเนี่ยไม่มีล้างพื้นที่เล่นผมว่าน่าจัดนะครับสำหรับแปลนตัวนี้นะไม้ทำ หก เอส นะครับต่อมา Hellhound Immortal ตัวนี้ก็ skill ดีนะครับมีคูณเมืองมีโล่ในประเทศนะเป็น skill ที่ใช้ได้นะเพราะฉะนั้นก็ลองไปหาตัว เล่นดูนะครับหลักๆที่ผมเอาไปใช้ก็จะเอาไปใช้กับพวกโครโดยอนอะไรเงี้ยนะครับส่วนตัวที่เหลือก็ลองจัดเซตดูนะแล้วแต่สไตล์คนเล่นนะครับต่อมาเป็นบัตรคาปิบาร่านะครับอันนี้ก็เป็นบัตรเชิญที่น่ามีเอาไว้ใน ไอ ดี นะเพราะว่าเป็นบัตรเชิญโจมตีที่ค่อนข้างโหดเลยนะมีขังคุกนะมีกุหลาบแล้วก็มีบัตรเชิญนะเอาไว้ใส่กับพวกโดยอนก็ได้นะแบ็คฮอลัสก็ได้นะเล่นได้หลายตัวอยู่นะสลับสายล้มละลายนะพวกแซนดี้พวกอะไรก็เล่นได้พวกตัวล้มใหม่ๆอย่างนาลีไอริสอะไรเงี้ยมันก็เอาไปจัดเซตได้นะสลับบัตรคาปิบาร่านะประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะอันนี้ใครยังไม่มีก็น่าจัดอยู่นะต่อมาเป็นฉลามแมวน้ำสุขสันต์นะตัวนี้มีเนรเทศมียกเว้นค่าผ่านทางแล้วก็มีฟองสบู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เล่นฟองสบู่นะอยากได้จี้ฟองสบู่ตึงๆเนี่ยตัวนี้ผมก็ว่ามองว่าเป็นหนึ่งในจี้ฟองสบู่ที่ตึงเลยเพราะว่ามันมียกเว้นค่าผ่านทางทำให้เราอึดขึ้นด้วยนะแล้วก็มีเนรเทศเอาไปจัดเซตได้ง่ายนะก็ลองจัดเซตดูนะหลักๆผมก็เอาไปเล่นกับพวกพระแซนดี้แกะอะไรเงี้ยนะก็เอาไปจัดเซตเพิ่มเติมได้อยู่นะตัวที่มีขังไอตัวที่ได้ใช้ขังฟองสบู่นะครับก็เป็นหนึ่งในจี้ที่บอกว่าดีนะโอเคต่อมาก็เป็นโดรนขังเวทมนต์นะตัวนี้เนี่ยคือผมชอบอยู่นะมันมีเมืองผุดใช่ไหมมีหลุมดำแล้วก็มีขังคุกสำหรับใครที่เล่นสายขังอยากเปลี่ยนสไตล์การเล่นเนี่ยตัวนี้ก็ผมว่าโอเคอยู่นะ skill ดีใช้ได้เลยนะหลุมมีหลุมดำเล่นอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าใครชินกับป้ายหยุดมีป้ายหยุดเล่นแล้วตัวนี้ก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับมันเอาไว้จัดเซตเพิ่มเติมประมาณนี้นะครับก็ลองพิจารณาดูกับเซตคุณนะต่อมาก็เป็นอุปกรณ์เขียนแบบสีทองราชาที่ถูกในประเทศค้างคาวนะอันนี้ชื่อยิ่งโคตรยาวเลยนะก็รู้กันดีครับเป็นแปลนในประเทศแล้วก็มีล็อกเบิงคูณนะเป็นแปลนหนึ่งในแปลนที่ดีนะเอาไว้จัดเซตเพิ่มเติมได้นะมีล็อกเบิงคูณมีในเทศอะไรเงี้ยก็ได้ใช้นะครับก็ดูในเซตคุณว่าขาดเหลืออะไรหรือเปล่านะต่อมาเป็นแปลนระเบิดนะตัวนี้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เพราะว่า ระเบิดในยุคนี้เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่แล้วถ้าจะเอาเมืองแพงเงี้ยเขาก็ไปเอาพวกมีเนรเทศดีกว่านะระเบิดเอาไว้จัดเซตที่แบบเอาไว้ปั่นป่วนฝ่ายตรงข้ามสำหรับเซตที่มีโล่เล่นอยู่แล้วมีเนรเทศเล่นมีพวกแบบการเอฟเฟกต์เล่นอยู่แล้วนะในเซตไม่รู้จะจัดอะไรเพิ่มเข้าไปก็สามารถเอาระเบิดใส่เข้าไปได้นะเอาไว้ปั่นป่วนฝ่ายตรงข้ามนะอันนี้ก็ผมมองว่ามันลองไปหน่อยนะครับไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นนะเอาไว้แบบสำรองนะเผื่อเซตคุณเต็มแล้วอะไรเงี้ยแต่ที่สำคัญน่ะถ้าคุณยังไม่มีแปลนเล่นมองสองตัวนี้ไว้ก่อนเลยพวกแปลนการเอฟเฟกต์กับแปลนเนรเทศนะครับดูไว้ก่อนเลยสองตัวเนี่ยได้ใช้บ่อยนะครับส่วนตัวล่างเนี่ยเอาไว้คุณมีเซตเต็มจริงๆนะไม่รู้จะใส่อะไรก็ค่อยปิดไปใส่นะแต่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะให้ทำ ห้า เอส นะครับแปลนเนรเทศตัวนี้ก็ให้ทำ ห้า เอส ก็ราคาค่อนข้างดีเลยนะโอเคแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะโดยรวมจี้มันก็โอเคดูจะได้ใช้แทบทุกอันเลยมันอยู่ที่เซตเลยอืมแต่ที่ไม่ค่อยแนะนำก็จะเป็นแปลนระเบิดกับ ไอเครื่องบินนี่แหละมันหาตัวเล่นยากนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเห็นได้บ่อยๆอยู่นะครับในการจัดเซตนะส่วนจี้ใหม่ไม่ต้องพูดถึงนะโอ้โหเอาเข้ามาทำไมเนี่ยชิบหาย เปลืองเพชรนะครับเปลืองช่องด้วยถ้าปิดมานะ skill มีสอง skill แล้วเป็นสอง skill ที่แบบ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะไปเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับอีเวนต์นี้ ให้ผมทำบัตรคาปิบาร่าดีป่าวะแบบเวอร์ชัน dark นะพอดีไม่ค่อยอยากได้อะไรเลยที่จริงผมว่าจะปิดนี้มาเล่นนะครับ มาเดี๋ยวลองสุ่มดูก่อน rate เท่าไหร่นะมีเพชรอยู่ สองหมื่นสามพัน ปิดไหมเดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะหาสัก หก เอส โอเคจี้ให้สุ่มนะครับ น่าจะอยู่หน้านี้โอเค อือหือ สามพันเลยเหรอพี่ แพงจังวะ มันเพิ่ม rate เยอะไหมเนี่ยมันเป็นกล่องเพิ่ม rate นะครับ เพิ่มแล้วเพิ่มอีก โอ้โหเท่ากับว่าไอ้กล่องเนี่ยกล่องละสามร้อยเลยนะเพราะว่ามันขายสิบกล่อง สามพัน ใช่ไหม กล่องละสามร้อยเพชรพระเจ้า rate เท่าไหร่วะ สี่จุดเก้า เหรอ น่าจะโอเคอยู่นะไหนเราลองดูดิ อ่ะ สามพัน ไปก่อน ใครทำเว้นนี้บ้างนะครับไหนลองพูดคุยกันหน่อยปิดกันไปเท่าไหร่ ผมว่าผมของผมน่าจะหนักเลยอ่ะ อ่ะรับทั้งหมดเลยแล้วกัน อาจจะกระตุกกระตุกนิดหน่อยนะพอดีโปรแกรมมันแหลก ผมก็ไม่รู้ทำไมนะช่วงแบบซื้อแพ็คเยอะๆอย่างเงี้ยมันจะ กระตุกกระตุกนิดนึง ที่จริงก็มีนิดแต่กระตุกหนักเลยนะครับ มันยังไม่รับจี้ให้ผมเลยนะรับแล้ว เหมือนมันเป็นจี้เอ่อให้หาแปลนเลหลังปะรอบเนี่ยมันมีแปลนสองตัวที่ดีมานะครับแปลนกันเอฟเฟกกับแปลนเนเทส โอ้ จี เอส คือกระโปงมาก ฮะ ได้อันเดียวในสามพันโอ้โหมันจะปิดเท่าไหร่เนี่ยวันนี้เนี่ย โอ้โหจริงปะเนี่ยรับหมดอย่างวะก็หมดแล้วแป๊บหนึ่ง อันนี้แพ็คฟรีที่เราใช้พันพันห้านะครับได้มาสองแพ็ค โอ้ยสามพันเลยเหรอกูจะบ้า จริงปะเนี่ย ไหนวัตถุดิบมันอยู่ไหนล่ะ โหสามพันแน่เดียว เอาแล้วผม ถ้าแพงผมทำแค่ดาร์กพอนะครับ อ่ะอีกสามพันดิ อ่ะหกพันได้อะไรวะ โอเคมา อือหือ อือหือ เอ บวกแม่มไม่ออกเลย ชี้หายแล้ว โอ้โห เออมาแล้วสองอัน มันได้ยากได้เย็นจังวะ เพิ่มเรท เพิ่มเรท เพิ่มจังเลยเรทเนี่ย โอเค จี้เราเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวไปขายก่อน โอ้รอบแรก สามพัน แม่งเกลือจัดเลย โอเค รอบนี้ได้มาเท่าไหร่วะ โอ้โหได้มาสามอันอันละพันละอันก็ยังดีนะแต่รอบแรกเกลือไปหน่อยนะเดี๋ยวผมไปขายจีแป๊บหนึ่ง มาต่อนะครับ วีมแพงจังวะกล่อง สามพัน เพิ่มเรท ถ้าอีเวนต์นี้เนี่ยใครไม่มีจี้ที่จำเป็นต่อ ไอ ดี นะไม่มีไม่ไม่ไม่มีทำแปลนอะไรเงี้ยไม่ต้องทำเลยก็ได้นะมันแพง แพ็ก สามพัน โอ้โห โอ้โห โอ้โหเอาละ ปิดเท่าไหร่วะเนี่ย แพงนะครับ เนี่ยถ้าใครไม่มีอะไรต้องทำอ่ะอ่ะมาแล้วหนึ่ง ไม่ต้องทำเลยนะอีเวนต์ ไอดีหลักผมว่าจะทำไอแปลนการเอฟเฟกต์แหละแต่ส่วนตัวผมมองว่าผมไม่ได้รีบใช้ขนาดนั้นนะพอดีมิจี้ใช้แทนมันอยู่ก็เลยไม่ไม่ทำ เห็นกล่องแล้วผมสยองเลยอ่ะ โอ้โหเจ็ดอัน เราใช้อีกโอ้โหอีกตั้งห้าอันนะครับ ปิดเท่าไหร่มันจะไปจบที่ตรงไหนนะครับ จัดไป โอ้โหแม่งกระตุกชิบหาย เออลูกพี่ รอแป๊บหนึ่งนะครับมาแล้ว ไม่ออก โอ้ย เคเออมาทีละสองแบบนี้ดิวะ ผมน่าจะได้ทำเวอร์ชั่นธรรมดาสองหมื่นไม่น่าจะทำ dark ได้นะครับ ถ้า rate มันเป็นอย่างเงี้ย อ่ะกล่องท้ายแล้วมาให้หน่อย โอ้โหไม่มาเลย ขาดอีกหนึ่ง หมดไปเท่าไหร่เลยวะเรามีสองหมื่นสามใช่ไหม หมดไปหมื่นหมื่นเท่าไหร่แล้วหมื่นเอ็ดหมื่นสอง กล่องละสามร้อย เปิดทีละกล่อง นะเห็นไหมเวลาซื้อทีละกล่องมันไม่แหลกมันไม่กระตุกนะครับ เวลาซื้อสิบกล่องอย่างเงี้ยมันแบบมันโหลดของอ่ะ มันเลยกระตุก โอ้โหยังไม่มาอีกเหรอ หมดหมื่นสามแน่เลยว่ะ อันนี้อยู่ที่ดวงเลยครับใครหมดมากหมดน้อยก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ยังไม่มานะครับ ผมซื้อทีละกล่องนั่นแหละนะซื้อสิบกล่องกลัวมันแบบมันเลย ว่าจะไม่ทำ dark นะครับเก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่น โอ้โหมันยังไม่มาอีก เหมือนโคตรแย่เลยเว้ยโอเคมาแล้ว ปิดนะครับ โหหมดไปหมื่นสี่เลยมั้ง หมื่นสี่เลยนะครับ เฮ้ยกดผิดกดผิดชิบหายเกือบแลก dark มา อ่ะ ไปแลกจี้กันดีกว่านะครับ อย่างที่แนะนำไปนะดูเซตดีๆนะดูการ์ดที่เราเล่นเอาไปเล่นกับอะไรนะเดี๋ยวผมจะปิดนี้มาเล่นดูหน่อยแล้วกันนะครับที่จริงการ์ดใน ไอ ดี ไม่มีตัวไหนเล่นกับนี้หรอกนะแต่ผมอยากปิดมาลองเล่นดูนะครับ ไอ ดี หลักอะผมอยากใช้อยู่นะครับแต่ว่า ดูทรงแล้วไม่น่าได้ใช้อะไรขนาดนั้นก็เลยเอาไว้ก่อนนะแต่ skill มันดีนะมีการเอฟเฟกมีโอลิมปิกนะครับ มีแปลนก็เหมาะกับตัวที่ไม่มีสร้าง land ในตัว ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้แนะนำอะไรมากนะแนะนำจี้ที่ไม่น่าทำดีกว่าก็จะเป็นแปลนระเบิดนี่แหละ ที่จริงมันก็ใช้ได้นะ skill ก็ดีแต่ว่า พูดถึงความสำคัญนะมันไม่ได้สำคัญอะไรเยอะแยะนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยไม่ค่อยสำคัญนะแล้วก็จี้ใหม่ ก็ไม่ได้สำคัญนะครับอันนี้กากสุดในอีเวนต์นี้เลยยกให้อันดับหนึ่ง number one เลยนะไปอยู่กับหอกหักอีเวนต์ก่อนๆเลยโอ้โห เหลือ เก้าพัน นะครับ ไม่รู้ว่าจะปิด dark ได้ไหมนะแต่ส่วนตัวผมไม่อยากเสียเพชรนะครับเดี๋ยวค่อยเอาไว้มาเลยหลังแล้วกันรอบนี้ก็รู้สึกมันแพงไปนะครับเผื่อมีเที่ยวรอบโลกมาแจกอีกอะไรเงี้ยจะได้เก็บตั๋วไป แลก dark นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปตอนนี้นะใครทำอะไรก็อย่าลืมพูดคุยกันใต้คอมเมนต์นะจ๊ะแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย